ทำไมไม่ตั้ง white balance วะ
มันต้องตั้งด้วยเหรอพี่
บ้าปะเนี่ย สวัสดีครับ เจออีกแล้วนะครับกับ Rest Day นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ความลับอีกแล้วครับ ในการแบบถ่ายวิดีโอใช่ไหมฮะ เราต้องตั้ง white balance ด้วยนะครับผม ถ้าเราไม่ตั้ง white balance เนี่ยครับผมทำให้วิดีโอเรางานพังได้เลยนะ งานพังนี่คือแบบว่าเวลาเราทำสีครับ เวลาเรามา grading สีเนี่ยครับ มันไปไม่ได้เลยนะครับผม เพราะว่า white balance เราเพี้ยนเราผิดพอดึงแล้วคือแบบค่าสีมันไม่ตรงครับ จะทำให้สีขาวเป็นสีขาวมันก็ไม่ได้เลยนะครับผม ดีไม่ดีอ่ะถ่ายมาแบบอาจจะติดเหลืองเนี่ยจะดึงให้เป็นขาวมันลำบากเลยนะฮะ การตั้ง white balance ที่ดีคือการตั้ง auto ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าตั้ง auto แล้วมันจะโอเคนะครับผม auto นี้คือมันจะมีโหมดหลาย auto มาก auto A B W A B C อะไรนี่แหละ รู้สึกว่าเยอะแยะเลย ถ้าจะไม่ผิดนะ เราจะรู้ได้ไงครับว่างานเราอะต้องตั้ง white balance ยังไง มีวิธีครับ เคล็ดลับ โดยที่เราไม่ต้องจำเลยครับว่างานเราอะตั้ง white balance ยังไงดี แต่นะครับผมต้องมีความรู้เรื่อง white balance นิดนึงครับ เอาง่ายๆครับจำง่ายๆครับ ถ่ายข้างนอกกลางแจ้ง 5 5 อะไรกันแล้วแต่ 5,200 ถ่ายที่ร่มในอาคาร 4,000 นี่คือในกรณีที่เราไม่มีไฟนะครับ แต่ถ้าเรามีไฟอะครับ ในที่ร่มเราก็จะใช้เป็น 5,200 ก็ได้ แต่อีกแล้วนะครับผม มีนะครับผม บางคนนะครับ ตั้ง white balance เพื่ออยากจะเปลี่ยน mood and tone ของวิดีโอนะครับ อย่างเช่นเขาดีไซน์มาครับว่าเขาเรียกอะไรนะ ให้อยู่เขาเรียกอะไรวะ ต้องการโทนให้มันดูเย็นๆหน่อยให้แบบว่าอาจจะอยู่แบบเมืองนอกหนาวๆอย่างเงี้ยเขาอาจจะตั้ง white balance มาเป็น 3,500 ก็ได้นะคะเพราะมันจะติดอมขาวๆฟ้าๆมานิดนึงครับ หรือบางคนก็อาจจะ shift สีโดยการแบบว่า shift ไปติดเหลืองติดฟ้าติดขาวติดเขียวเอ้ยไม่ใช่สิ ติดฟ้าติดเหลืองติดเขียวอะไรเงี้ยก็แล้วแต่จะดีไซน์สำหรับมือใหม่อย่างเรานะครับผมอันดับแรกควรตั้ง white balance ให้ตรงก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ครับอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะอย่างนี้ white balance เขาเรียกตรงไม่ตรงในกล้องอ่ะมันจะมี preset อยู่มันจะมี preset white balance ครับโดยการที่แบบว่ามีรูปพระจันทร์รูปในอาคารรูปแสงฟลูออเรสเซนต์นะครับตัวนั้นนะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับเพราะมันเป็น preset ของกล้องครับตั้ง white balance มาให้แล้วเราก็แค่เลือกตรงนั้นแต่ทางที่ดีครับอยากให้ตั้งเองดีกว่าครับจริงๆครับมันก็มีกล้องบางประเภทครับที่เราไม่ต้องตั้ง white balance ก็ได้เนาะแต่กล้องนั้นอ่ะจะเป็นระดับแบบ professional ขึ้นมาหน่อยหรือเป็นระดับกองถ่ายที่มันระดับกลางถึงใหญ่ขึ้นไปอะครับซึ่งกล้องพวกนี้จะถ่ายเป็นไฟล์ RAW ครับก็เหมือนกล้องถ่ายรูปแหละกล้องถ่ายรูปใครเคยถ่ายรูปมาก่อนก็น่าจะรู้นะว่ากล้องถ่ายรูปอะถ่ายเป็นไฟล์ RAW กับไฟล์ JPEG นั่นแหละก็กล้องวิดีโอก็เหมือนกันครับผมบางรุ่นอะพวก Blackmagic พวก Red ที่มันถ่ายเป็นไฟล์ RAW ได้นะครับแต่จริงๆครับกล้องพวก Panasonic อะมันก็เป็นถ่ายเป็น ProRes RAW ได้นะฮะแต่มันต้องเป็นพวก Panasonic GH5S ที่ต่อกับจอ Ninja Atomos อีกทีนะครับอันนี้ก็จะเปลืองค่าใช้จ่ายนิดนึง วันนี้ผมแค่มาพูดถึงมือใหม่ครับผม ที่ว่าใช้แค่กล้อง mirrorless แบบผมนี่แหละ แบบผู้เริ่มต้นนี่แหละครับผม ที่แบบว่าเราเริ่มต้นเราก็อยากถ่ายให้มันดี อยากพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับ เราก็ต้องตั้ง white balance ครับ แต่ถ้าคนที่ไม่อยากรู้ ผมมีอุปกรณ์ช่วยครับผมหนึ่งอย่างครับ ไปเดี๋ยวไปดูกัน การ์ด gray หรือว่าเรียกง่ายๆการ์ดเทาการ์ดขาวเนี่ยครับตัวนี้นะครับผมเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูก็เป็นลิงก์ที่ซื้อในแบบอินเทอร์เน็ตนะครับใน Shopee ใน Lazada ก็ราคาแล้วแต่ครับแล้วแต่ใครจะหาได้หลัก 10 หลักร้อยนะครับไปครับเดี๋ยวผมจะลอง test กับการ์ดเลยครับผมโดยจะใช้กล้อง Panasonic gh5 นะครับผม มันใช้ยังไงครับเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ white balance มันเพี้ยนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าโหมด white balance นะครับที่กล้อง Panasonic gh5 นะครับปุ่มบนนะฮะก็แล้วก็เลื่อนครับ เนี่ยเข้ามาเลือกตรงนี้ครับที่เป็นเหมือนดอกไม้ที่1ที่2เนี่ยแล้วก็เลือก select with set นะครับเห็นไหมครับจะมีกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็แค่เอาการ์ดตัวนี้ครับ เข้าไปตั้งครับยิงครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ white balance ออกมาแบบตรงเลยครับ ตรงนี้มันไม่ได้ติดเหลืองเลยนะครับพอดีว่าผนังห้องผมอ่ะ มันเป็นสีเหลืองแล้วก็ผมเปิดไฟ มันก็มีไฟสีเหลืองอยู่ครับมันเลยทำให้ดูแบบเหลืองๆอันนี้ครับมันจะให้เหมือนกับที่ตาเราเห็นมากที่สุดเลยครับผม ไม่เชื่อก็ลองอีกทีครับ ถ้าไม่มั่นใจก็เอาสีเทาลองครับ ง่ายๆครับผม แค่มีการ์ดแค่นี้เองครับราคา หลักไม่ถึงร้อยครับช่วยให้เราแบบจัดการกับ white balance เราได้ง่ายขึ้นนะครับโดยที่เราไม่ต้องคิดเลยว่าเอ๊ะสิ่งที่เราจะถ่าย white balance เท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ครับแบบงานแต่งงานบวชงานอะไรอย่างนี้ครับเราไม่รู้ white balance เท่าไหร่เราก็ต้องยิงไปเลยครับผม ถ้าไม่มีจริงๆนะครับจริงๆมันใช้เสื้อสีขาวหรืออะไรที่เป็นสีขาวก็ได้นะครับมีไว้ก็อุ่นใจครับผมอาจจะเสียเวลานิดนึงครับมันก็ไม่เสียเวลาเนาะถ้าเป็นมือใหม่อ่ะควรจะมีครับเขาเรียกว่ามันใช้ได้ผลประมาณ 80-90% เลยแล้วกันนะเราอย่าตีว่า 100% หรอกเราไม่รู้ว่ากล้องเราอ่ะวัดค่าได้ 100% หรือเปล่าแล้วการ์ดเนี่ยค่าสีมันตรงจริงหรือเปล่าตีซะว่า 80% แล้วกันนะครับใช้ได้ผลแล้วก็รวดเร็วแขวนคอได้ไม่ต้องคิดเลยครับว่าเราจะถ่ายสภาพแสงอย่างเงี้ยเราใช้ white balance เท่าไหร่เราก็แค่ยิงเลยครับแต่ถ้าเกิดเรามีประสบการณ์ระดับหนึ่งแล้วครับเราจะรู้เลยครับว่าถ่ายแสงประมาณนี้เราควรใช้ white balance เท่าไหร่เราสามารถตั้ง custom ในกล้องได้นะครับเพราะว่ากล้องอ่ะมันจะมีให้เลือกแบบฟังก์ชัน custom ฟังก์ชัน custom ก็คือปุ่ม C1 C2 C อะไรเงี้ยเราก็แค่ตั้งว่า C1 เป็น white balance 4,200 C2 เป็น white balance 5,200 อะไรเงี้ยเราเวลาเราถ่ายเจอหน้างานจริงๆอ่ะเราก็แค่บิดบิดบิดหมุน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 นะครับแค่นี้เองครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเราจะมีมาปล่อยของบ่อยๆครับผมให้ทุกคนได้รู้นะครับความรู้ที่ผมพอมีนิดหน่อยครับจะเอามาแบ่งปันครับผมยังไงก็วันนี้สวัสดีครับ